วันนี้ผมมีเก้าอี้สีใหม่ครับจาก Gearmaster รุ่น จี ซี เอช ศูนย์หนึ่ง ของเรานั่นเองนะครับ รุ่น จี ซี เอช ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเราได้ปล่อยออกไปก่อนแล้วนะครับ ทั้งหมด สาม สีด้วยกันเนาะก่อนหน้านี้ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเก้าอี้รุ่น จี ซี เอช ศูนย์หนึ่ง สีใหม่ครับ เป็นพาสเทลสวยงามมากๆเลยนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ ก็คือสี ฟ้าสีฟ้าปะวะก็คือสีฟ้าพาสเทลนะครับ ตัวที่นั่งอยู่สีม่วงพาสเทลแล้วก็ตัวด้านขวามือของผมก็คือสีเขียวมิ้นท์นั่นเองนะครับผมทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าวัสดุของมันเนี่ยทำมาจากอะไรกันบ้างนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นตัวหนัง พี ยู นะครับผมเป็นหนัง พี ยู หมดเลยนะครับให้ความรู้สึกนั่งแบบนุ่มๆเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะสำหรับหนัง พี ยู ของรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับตัวเบาะแขนนะครับผมก็จะเป็นตัวรองแขนที่ไม่สามารถที่จะปรับระดับหรือปรับทิศทางอะไรใดๆได้นะครับก็จะเป็นตามสีของตัวเก้าอี้ไปเลยนะครับถ้าเป็นสีฟ้าตัวที่รองแขนก็จะเป็นสีฟ้านะครับตัวสีม่วงก็เป็นสีม่วงนะตัวสีเขียวก็เป็นสีเขียวไปเลยนะครับเรียกว่า colorful มากๆเลยนะครับผมส่วนการปรับใช้งานหรือฟังก์ชันต่างๆผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายและง่ายดายมากๆเลยนะครับผมเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมีที่รองคอด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่รองเอวด้วยซึ่งสามารถที่จะปรับหรือถอดออกได้หมดเลยนะครับจะปรับให้สูงขึ้นก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมส่วนตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อที่ได้มาตรฐานนะครับผมเป็นแบบ universal เลยนะครับผมเป็นพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็ตัวที่ฐานล้อนะครับจะเป็นฐานล้อที่ทำมาจาก เอ บี เอส แบบแข็งแรงแน่นหนาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมแบบสบายๆเลยนะครับผมส่วนฟังก์ชันต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับตัวเก้าอี้นะครับสามารถที่จะปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาด้วยกันเลยนะครับสามารถที่จะกดที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะจะเป็นเหมือนคันโยกนะถ้าเป็นรุ่น จี ซี เอช ศูนย์หนึ่ง สีอื่นอย่างสีชมพูสีขาวหรือสีดำนะครับผมตัวที่ปรับเนี่ยจะเป็นตัวปรับแบบสี่เหลี่ยมนะครับไม่ได้เป็นเหมือนคันโยกนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสีใหม่เนี่ยตัวปรับเอนนะครับมันจะเป็นคันโยกนะซึ่งสะดวกสบายใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเราสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้เลยปุ๊บแล้วเราก็เอนนี่ง่ายๆเลยนะครับผมคือไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับสบายนอนชิลเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ปรับกลับมาที่เดิมอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับส่วนการปรับขึ้นปรับลงนะฮะตัวเก้าอี้เองเนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นได้ถึง สิบเซนติเมตรด้วยกันนะครับแล้วแต่สรีระของคนนะครับนี่ก็เอาคันโยกกดตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้สบายมากเลยนะครับผมหรือจะเอาลงอย่างนี้ก็ได้นะครับชิป นี่แค่นี้ง่ายๆเลยหรือจะปรับให้เก้าอี้มันเป็นเก้าอี้โยกก็ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่ดึงคันโยกออกมาจากตัวอย่างนี้นี่เก้าอี้มันก็โยกแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ล็อกกลับไปที่เดิมก็ได้เก้าอี้มันก็จะแข็งนะครับผมนี่ก็ตอบโจทย์นะฮะใช้งานง่ายและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเก้าอี้รุ่น จี ซี เอช ศูนย์หนึ่ง ตัวใหม่สีใหม่เนี่ยนะครับประกอบง่ายมากๆเลยและก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมทีนี้เราไปดู dimension ของเก้าอี้กันดีกว่าครับสำหรับความสูงของเก้าอี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับความกว้างของไหล่จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับความกว้างของตัวที่รองแขนนะฮะจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับผมสามารถปรับเอนได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับผมส่วนความยาวของที่รองแขนจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรแล้วก็ความยาวของเบาะนั่งนะฮะจะอยู่ที่ ห้าสิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเก้าอี้ Gearmaster รุ่น GCH ศูนย์หนึ่ง สีใหม่นะสีสดใสเหมาะกับสาวๆแน่นอนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะที่ร้านขายสินค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศหรือตัวแทนจำหน่ายของ Gearmaster ได้เลยนะครับหรือที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ